สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เห็นตามจริง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ ภาพของดินแดนแห่งหนึ่งที่มันไม่ใช่ทั้งสวรรค์ ไม่ใช่ทั้งนรก มันเป็นเหมือนมณฑลที่อยู่กึ่งกลาง ที่ซึ่งความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่เป็นนกลไกที่เที่ยงตรงเหมือนกฎธรรมชาติเลย
ค่ะ เป็นเหมือน สถาบันขนาดใหญ่ ที่ทุกการกระทำทุกคำพูด หรือแม้แต่ความคิดของเราถูกบันทึกเก็บไว้ทั้งหมดเลยค่ะ รอวันที่จะถูกนำมาเปิดอ่านอีกครั้ง
ซึ่งภาพจำเกี่ยวกับยมโลกของเราส่วนใหญ่ มักจะเต็มไปด้วยความน่ากลัวนะครับ มีไฟ มีเสียงกรีดร้อง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในหลักการจริง ๆ เราจะพบว่ามันเป็นระบบที่มีเหตุมีผลมาก เป็นเหมือนหน่วยงานราชการขนาดใหญ่เลย และบุคคลที่สำคัญที่สุดก็คือพญายมราช ซึ่งบทบาทจริง ๆ ของท่านเนี่ยแตกต่างจากที่เราเคยเข้าใจกันมากเลยค่ะ
แตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยครับ คือภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆ ท่านจะดูดุดัน น่าเกรงขาม พร้อมจะลงโทษตลอดเวลา
แต่จริง ๆ แล้วตรงกันข้ามเลยค่ะ ท่านเปรียบเสมือนผู้พิพากษาอาวุโสที่เปี่ยมด้วยเมตตามากๆ หน้าที่หลักของท่านจริง ๆ ไม่ใช่การลงโทษนะคะ แต่คือการมอบโอกาส
โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ เป็นโอกาสสุดท้ายจริง ๆ ในการไต่สวน น้ำเสียงของท่านจะไม่ใช่เสียงของความโกรธ แต่จะนุ่มนวลและมีความกรุณามากๆ เพราะเป้าหมายของท่านคือพยายามช่วยให้ดวงวิญญาณนั้น ระลึกถึงความดีของตัวเองให้ได้
อ๋อ เพื่อที่ความดีนั้นอาจจะพอมีกำลังส่งให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นได้
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเป็นทนายแก้ต่างให้จำเลยในวาระสุดท้ายเลยนะครับ พยายามหาข้อดีมาหักล้างให้ได้มากที่สุด แล้วกระบวนการไต่สวนนี้ก็น่าสนใจมากเลย คือไม่ได้เริ่มถามว่าทำชั่วอะไรมาบ้าง
ไม่เลยค่ะ แต่จะเริ่มจากการถามถึงสิ่งที่เรียกว่า เทวทูต 5 ประการ ซึ่งเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่เราทุกคนเคยเห็นมาแล้วตอนมีชีวิตอยู่
เทวทูต
ค่ะ หัวใจของการพิพากษาคือการกระตุ้นให้เกิดกุศลจิตเป็นครั้งสุดท้าย เหมือนพยายามจุดแสงสว่างในใจของดวงวิญญาณนั้นอีกครั้ง
แล้วเทวทูตองค์แรกคืออะไรครับ
เริ่มจากองค์แรกคือชาติ หรือการเกิดค่ะ ท่านพญายมราชจะไม่ได้ถามตรงๆ แต่จะชวนให้นึกถึงภาพทารกแรกเกิดที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าการเกิดมันเริ่มต้นด้วยความทุกข์
ครับ
แล้วท่านก็จะถามด้วยความเมตตาว่า เมื่อท่านเคยเห็นภาพเช่นนี้แล้ว เคยฉุกคิดขึ้นมาบ้างหรือไม่ ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ และควรจะสร้างความดีเพื่อเตรียมตัวให้พ้นจากมัน
โห เป็นคำถามที่จี้ใจมากเลยนะครับ คือไม่ได้ถามถึงการกระทำ แต่ถามถึงความคิด ถามถึงความตระหนักรู้ที่ควรจะเกิดขึ้น
ใช่เลยค่ะ
แล้วเทวทูตองค์ที่สองแล้วครับ ชรา ความแก่
ค่ะ ท่านก็จะชวนให้นึกถึงภาพของคนชราที่ร่างกายเสื่อมถอยไปตามเวลา ผมงอก ฟันหลุด หลังค่อม เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยง
แล้วคำถามก็จะมาในทำนองเดียวกัน
ใช่ค่ะ เมื่อท่านเห็นความเสื่อมถอยนี้แล้ว ได้เคยคิดเร่งสร้างความดี ก่อนที่วันเวลาของท่านจะหมดไปหรือเปล่า
เหมือนชีวิตส่งอีเมลแจ้งเตือนมาให้เราตลอด แต่เราเลือกที่จะไม่เปิดอ่านเอง องค์ที่ 3 ก็น่าจะเป็นพยาธิหรือความเจ็บป่วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ภาพของผู้ป่วยที่กำลังทรมาน คือเครื่องยืนยันความเปราะบางของร่างกายเราคำถามของท่านก็จะเน้นไปที่การเตรียมพร้อมว่า เมื่อท่านเห็นความทุกข์จากความเจ็บป่วยแล้ว ท่านได้เคยสร้างบุญกุศลไว้เป็นที่พึ่งบ้างหรือไม่
และองค์ที่ 4 อันเนี้ยน่าสนใจเป็นพิเศษเลยครับ เพราะมันเกี่ยวกับสังคมมนุษย์โดยตรง คือราชทัณฑ์
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันคือผลของกรรมชั่วที่เห็นกันได้ทันตาในโลกมนุษย์เลย ไม่ต้องรอให้ตายก่อน
ครับ ภาพของนักโทษที่ถูกลงทัณฑ์คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการกระทำที่ไม่ดีก็นำมาซึ่งผลที่ไม่ดีคำถามของท่านจึงเหมือนเป็นการตรวจสอบมโนธรรมว่า เมื่อเห็นผลของการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว ท่านได้เกิดความเกรงกลัวต่อบาปกรรมขึ้นมาบ้างหรือไม่
เป็นการเชื่อมโยงกฎแห่งกรรมเข้ากับกฎหมายมนุษย์อย่างแยบยลมาก และสุดท้ายองค์ที่ 5 ที่ไม่มีใครหนีพ้น มรณะ ความตาย
ค่ะ ภาพของซากศพ คือจุดจบที่ทุกคนต้องเจอ เป็นความจริงหนึ่งเดียวที่แน่นอนที่สุดในชีวิต
คำถามสุดท้ายของท่านจึงเหมือนเป็นการสรุปยอดบัญชีชีวิตสำหรับหนทางข้างหน้าแล้วหรือยัง
แล้วถ้าคำตอบคือความเงียบ หรือคำสารภาพว่าข้าพเจ้าประมาทไม่ได้ทำความดีอะไรไว้เลย จะเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านจะโกรธไหม
ไม่เลยค่ะ ท่านจะไม่มีความโกรธเลย แต่จะกล่าวด้วยเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมาว่า กรรมนี้ท่านทำไว้เอง ไม่มีใครหยิบยื่นให้ บัดนี้ถึงเวลาที่ท่านต้องรับผลของมันด้วยตัวเองแล้ว
นั่นคือการทำหน้าที่กัลยาณมิตรจนถึงวาระสุดท้ายจริง ๆ คือบอกความจริงอย่างตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ แม้ว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ตาม เป็นการสิ้นสุดกระบวนการให้โอกาส
พอการไต่สวนสิ้นสุดลง แต่ดวงวิญญาณก็ยังไม่มีบุญพอ บทบาทของท่านพญายมราชก็จบลงตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วหน้าที่ก็จะถูกส่งต่อไปยังอีกหน่วยงานหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ก็จะเข้าสู่ฝ่ายบังคับคดี ซึ่งก็คือเหล่านิรยบาล หรือที่เราเรียกกันว่ายมบาลนั่นเองค่ะ
ยมบาล
แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ นิรยบาลไม่ใช่สัตว์นรกนะคะ พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำตามตำแหน่งและแรงกรรมของตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการในยมโลกเลย
ระบบราชการในยมโลก ฟังดูแล้วมันไม่ใช่ดินแดนที่วุ่นวายเลยนะครับ แต่เป็นองค์กรที่มีโครงสร้างชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ มีการแบ่งงานกันเป็นระบบเลย เริ่มจากฝ่ายทะเบียน คือสุวรรณเลขา เจ้าพนักงานที่ถือบัญชีทองคำ
บัญชีทองคำคือบันทึกความดี
ถูกต้องค่ะ และก็มีสุวรรณเลขาผู้ถือบัญชีหนังหมา สำหรับบันทึกความชั่ว
อือหือ
จากนั้นก็มียมทูตที่ทำหน้าที่นำพาดวงวิญญาณมาขึ้นศาล แล้วก็มีนิรยาบาลทั่วไป ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการทำหน้าที่ลงทัณฑ์ในนรกขุมต่างๆ ค่ะ
ซึ่งการลงทัณฑ์พวกนี้ไม่ได้มาจากความแค้นส่วนตัวของเหล่านิรยาบาลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนกระบวนการอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากกรรมชั่วของสัตว์นรกเอง
เหมือนเป็นปฏิกิริยาเคมี
ใช่ค่ะ กรรมชั่วเปรียบเหมือนเชื้อเพลิง ความทุกข์ทรมานคือเปลวไฟ นิรยาบาลเป็นแค่ผู้ควบคุมกระบวนการให้เป็นไปตามนั้น ไม่ได้ใส่ความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปเลย
คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยเหมือนกันก็คือ แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้พวกเขามาจากไหนครับทำกรรมแบบไหนถึงได้มาทำหน้าที่ที่ดู โหดร้ายแบบนี้
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ และคำตอบก็อยู่ในแนวคิดเรื่องกรรมผสม
กรรมผสม
ค่ะ คือพวกเขาไม่ได้เกิดจากบาปล้นๆ หรือบุญล้นๆ แต่อยู่ในภพภูมิพิเศษที่เรียกว่าเวมานิกเปรต
เดี๋ยวสิครับ เปรตแต่มีวิมาน มันฟังดูขัดแย้งกันมากเลยนะครับ
ชีวิตของพวกเขามีสองด้านที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ คือต้องสลับระหว่างการเสวยสุขจากผลบุญ และการรับทุกข์จากการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเป็นผลบาป
สลับกันยังไงครับ
ตัวอย่างเช่น บางตนอาจจะเสวยสุขในวิมานตอนกลางคืน แต่พอรุ่งเช้าก็ต้องเปลี่ยนสภาพร่างกายลงไปทำงานในนรก หรือบางตนอาจจะเสวยสุขในช่วงข้างครึ่ง 15 วัน แล้วก็ต้องลงไปทำงานในช่วงข้างแรมอีก 15 วัน สลับกันไปแบบนี้ค่ะ
หมายความว่าร่างกายของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเหรอครับ จากร่างทิพย์สวยๆ กลายเป็นร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวเมื่อถึงเวลาเข้างาน
ใช่เลยค่ะ เมื่ออยู่ในวิมานก็มีกายทิพย์ที่งดงาม แต่พอถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่ ร่างกายก็จะเปลี่ยนไปเป็นร่างที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในนรก คือแข็งแรงทนทาน แต่ก็น่าเกลียดน่ากลัวด้วย
แล้วกรรมแบบไหนครับ ที่ผสมผสานกันจนออกมาเป็นชีวิตที่แปลกประหลาดแบบนี้ได้
จากในคัมภีร์นะคะ พอจะแบ่งได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือ ผู้ที่ยินดีในการลงโทษ
ยินดีในการลงโทษ
ค่ะ เช่น ในอดีตชาติอาจเคยเป็นเพชฌฆาต หรือผู้คุมนักโทษที่จิตใจโหดเหี้ยม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทำบุญให้ทานสม่ำเสมอ
อ๋อ
ด้วยผลบุญนั้นทำให้มีวิมานเสวยสุข แต่ด้วยจิตที่ยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น เลยต้องมาทำหน้าที่เป็นผู้ลงทัณฑ์ค่ะ
กรรมนี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มันไม่ได้หักล้างกัน แต่แยกกันส่งผลในเวลาที่ต่างกันไป และประเภทที่2ล่ะครับ
ประเภทที่ 2 คือผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ คือเป็นคนดีทำบุญมาตลอด แต่ด้วยความปรารถนาส่วนตัว อาจจะเคยเห็นความอยุติธรรม แล้วเกิดอยากเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม เลยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ด้วยผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นผู้พิทักษ์กฎแห่งกรรม
แค่แรงปรารถนาก็สามารถกำหนดทิศทางของภพภูมิต่อไปได้ขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ และประเภทสุดท้ายคือ ผู้ตัดสินคดีที่อยุติธรรม เช่น อดีตเคยเป็นผู้พิพากษาแต่รับสินบนทำให้คนบริสุทธิ์เดือดร้อน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะมีบุญด้านอื่นค้ำจุนอยู่
กรรมจึงส่งผลให้ต้องมาทำหน้าที่ในนรก เพื่อชดใช้กรรมที่เคยสร้างความทุกข์ให้คนอื่นไปในตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอพูดถึงชีวิตของพวกเขา อีกประเด็นที่น่าจะอยากรู้กันคือ มิติส่วนตัว อย่างเช่น ยมบาลมีแฟนได้ไหมครับ มีครอบครัวได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำตอบคือ ได้ค่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่ยังเป็นปุถุชนที่ยังไม่สิ้นกิเลส ยังมีกามราคะอยู่ ก็สามารถมีคู่ครองมีครอบครัวได้เหมือนเทวดาทั่วไป
ในคัมภีร์ก็มีพูดถึงด้วยครับ
มีค่ะ มีการกล่าวถึงมเหสีของท่านพญายมราชด้วยซ้ำไป อย่างพระนางทูโมรณา และคันก็ยังมีนางฟ้าเป็นบริวาร มีบุตรธิดาได้ตามปกติ
แต่ก็คงมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนมีภูมิธรรมสูงขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มีกรณีที่พญายมราชบางองค์ หรือนิรยบาลบางตน ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอนาคามี ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลระดับที่ 3 ท่านจะละกามราคะได้อย่างเด็ดขาด
ก็จะไม่มีคู่ครองอีกต่อไป
ใช่ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา คือวางเฉยเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ และมีเป้าหมายสูงสุดคือการมุ่งสู่พระนิพพาน
แล้วในยมโลกมีความหลากหลายทางเพศสภาพด้วยไหมครับ หรือเป็นบุรุษร่างกำยำอย่างที่เราเห็นในภาพจำ
มีความหลากหลายค่ะ แม้ภาพที่เราคุ้นเคยจะเป็นแบบนั้น แต่ในทางธรรมระบุว่ามีนิรยบาลสตรีอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในนรกขุมที่เกี่ยวกับกรรมทางเพศ
พอเรามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ยมโลกไม่ได้เป็นดินแดนอิสระที่ปกครองตัวเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยมโลกเป็นส่วนหนึ่งของระบบการปกครองของทวยเทพในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ท่านพญายมราชจะขึ้นตรงต่อท้าวจตุโลกบาล
มหาราชทั้งสี่
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นประธานแห่งทิศเหนือ ซึ่งเปรียบเสมือนผู้ถือบัญชีบุญบาปใหญ่ทั้งหมด ท่านพญายมราชก็ทรงมีสถานะเป็นเหมือนอำมาตย์เอกของท่านท้าวเวสสุวรรณเลยค่ะ
โอ้โห ความเชื่อมโยงนี้แสดงให้เห็นว่า ยมโลกคือมณฑลแห่งอำนาจที่ศักดิ์สิทธิ์และได้รับการยอมรับจากสวรรค์จริง ๆ
ไม่ใช่ดินแดนเถื่อนที่ไร้การควบคุมเลยค่ะ
พอได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อยมโลกไปเลยนะครับ จากดินแดนแห่งการลงทัณฑ์ที่น่ากลัว กลายเป็นองค์กรแห่งความยุติธรรมที่มีระเบียบแบบแผนจริง ๆ
ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในเชิงปรัชญาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราอาจจะพบว่าพญายมราชและยมโลกทั้งหมดนี้ ก็เปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนมโนธรรมในใจของเราเอง
กระจกเงา
ค่ะ บัญชีบุญบาปที่สุวนะและสุวนานอ่านให้ฟัง ก็อาจจะไม่ใช่สมุดบันทึกที่อยู่ภายนอก แต่มันคือความทรงจำส่วนลึกในจิตของเรา ที่บันทึกทุกอย่างไว้โดยไม่มีตกหล่นเลย
และคำถามทั้ง 5 ข้อของท่านพญายมราช ก็อาจจะเป็นเสียงของมโนธรรมของเราเอง ที่ดังขึ้นมาถามตัวเองในวันที่อาจจะสายเกินไป
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นหน้าที่ของพวกเขาจึงไม่ใช่การสร้างความกลัว แต่เพื่อเป็นพยานยืนยันการกระทำของเรา และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
และสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ แม้แต่ผู้ลงทัณฑ์เองก็ยังอยู่ในวัฏสงสาร ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน
และปรารถนาที่จะหลุดพ้นไม่ต่างจากเราเลยค่ะ
นั่นก็หมายความว่า เจตนารมณ์ที่แท้จริงของท่านพญายมราช ก็คือการที่ท่านไม่ต้องพบเจอใครในยมโลกในฐานะจำเลยเลยแม้แต่คนเดียว
นั่นคือเป้าหมายสูงสุดค่ะ งานของท่านจะสำเร็จอย่างแท้จริง ในวันที่ยมโลกว่างเปล่า
การใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีศีลธรรม จึงเป็นการแสดงความเคารพต่อท่านอย่างสูงสุด
เป็นการช่วยให้ภาระของท่านเบาลง และที่สำคัญที่สุด คือการเป็นรับประกันว่าเราจะไม่ต้องไปพบท่านในฐานะจำเลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ยังคงค้างอยู่ในใจ หลังจากที่เราได้สำรวจเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คือความคิดที่ว่า แม้แต่ในดินแดนที่ดูเหมือนจะมืดมนที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งเมตตาและความยุติธรรมส่องสว่างอยู่เสมอ บางทีพญายมราชอาจไม่ใช่ผู้พิพากษาที่น่ากลัวที่รอเราอยู่ในโลกหน้า แต่เป็นเสียงกระซิบของสติที่คอยเตือนเราอยู่ทุกขณะจิต ให้เราเลือกเดินในหนทางที่ถูกต้อง ก่อนที่จะถึงวันพิพากษานั้นด้วยตัวของเราเอง สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ